หรือว่าเจ้าเป็นดาวจากเมืองเหนือ
หรือลีลาคำแพงแดนอีสาน
คนสวยของเมืองภาคกลาง
หรือสาวงามของเมืองใต้
Still stuck in that time when we called it love, but even the sun sets in paradise. I'm at a payphone trying to call home. All of my change I spent on you.
อ่ะครับตอนนี้นะครับใน ไอ ดี ของผมก็มีอยู่สองเพชรนะครับนี่นะครับดูไว้นะครับตอนนี้ผมมีอยู่สองเพชรนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปสุ่มเพชรให้ดูนะครับในเว็บใหม่นะครับว่าเราจะได้สักกี่เพชรนะครับโอเคเราไปดูกันเลย เอาละครับนี่ครับเราก็มาอยู่กับเว็บเปิดใหม่นะครับก็ชื่อเว็บว่า Super Rare นะครับนี่นะครับฉลองเปิดเว็บใหม่นะครับแจกของ rare มากมายนะครับเติมเกินสองร้อยสามสิบบาทมีโอกาสได้ของ rare สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับนี่นะครับเห็นไหมฉลองเว็บใหม่นะครับนี่เขาก็จะมีระบบสุ่มมากมายนะครับของของ rare นี่นะครับก็จะไม่มีเกลือเลยนะครับนี่ครับก็จะเป็นระบบสุ่มหมัดนะครับก็จะมีหมัด Booyah หมัดไซตามะหมัดหายากต่างๆนะครับมารวมเอาไว้เนาะนี่นะครับเห็นไหม แล้วก็มาดูต่อไปกันเลยนะครับสุ่มท่าทางสุดหายากนะครับนี่นะครับก็จะมีรวมท่าทาง Booyah แล้วแล้วก็จะมีท่าปักธงวันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มได้เพชร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับไม่มีเกลือเลยนะครับผมก็ได้เติมมาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่นะครับนี่ ประมาณนี้เลยเนาะนี่นะครับสุ่มครั้งละร้อยเครดิตนะครับนี่เพชรทุกช่องเลยนะครับดูนะว่ามีเพชรอะไรบ้างนี่เห็นไหมเพชรอย่างเยอะนะครับนี่ครับก็จะมี สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรแล้วก็ หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรแล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรครับนี่นะครับนี่ มาเราก็มาเริ่มสุ่มครั้งแรกกันเลยนะครับมาดูนะว่าเราจะไปแตกที่ เท่าไหร่นะครับปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับได้ไปเลยครับ หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรแค่สุ่มครั้งแรกก็คุ้มแล้วนะครับเพราะว่าเพชรต่ำสุดนะครับก็แค่ หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรเองนะครับแบบว่าอย่างคุ้มเลยนะครับทุกคนลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับย้ำว่าลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเนาะโอเค มาดูนะว่าคราวนี้จะได้อะไรอีกนะครับปึ๊บปึ๊บ หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรอีกแล้วนะครับตอนนี้ผมเสียไปสองร้อยนะครับและผมก็ได้มา สองพัน กว่าเพชรแล้วนะครับโอเคเรามาดูครั้งที่สามมาเลยว่า เราจะไปแตกที่เพชรเท่าไหร่นะครับผมหวังว่าจะไปแตกที่แบบว่าเพชรเยอะสุดเนาะโอเคเรามาดูกันเลยนะครับปึ๊บ ลุ้นแบบว่าเหือแตกเลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหครับได้ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะครับก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะผมก็ได้เสียไปประมาณสามร้อยบาทนะครับได้เพชรมาเยอะเลยนะครับ สามพัน กว่าเพชรเลยนะครับก็เมื่อเราสุ่มได้นะครับเราก็จะได้เป็นบัตร Garena มาแบบนี้นะครับนี่มาครับเดี๋ยวผมก็จะกรอกเลขบัตร Garena ให้ดูแบบสดๆกันเลยนะครับนี่นะครับก็ หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรนะครับนี่ครับเราก็ได้มาแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับนี่ครับบัตร Garena ใบแรกนะครับโอเคเรามาดูใบที่สองกันเลยนะครับปึ๊บนี่นะครับเราก็วางมาเลยครับปึ๊บปึ๊บนี่นะครับ หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรใบที่สองนะครับรอบนี้ก็จะเป็น หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะเพราะว่าเราได้มาสามใบเนาะนี่นะครับปึ๊บนี่นะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ดูในเกมเลยนะว่าเพชรเข้าจริงๆได้จริงๆนะครับ ก็นี่นะครับก็เพชรเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ สามพันเก้าร้อย เพชรก็คือเกือบ สี่พัน เพชรเลยนะครับเสียไปสามร้อยบาทก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับย้ำว่าผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับผมนะใครอยากจะลองสุ่มเนี่ยก็กดลิงก์ไปได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผม
นี่ ถามอะไรหน่อยดิ แกยังรักเราเหมือนวันแรกอยู่ปะ ขอตรงๆนะ อย่าโกหกกันเลย ขอร้องละ
Nigga, I be spiked out. I could trip a referee. Tell by my attitude that I'm most definitely.
คุณเจอสายไหนบ่อยสุดในโซนฟรีสไตล์ หนึ่งสายแอคเต้นทุกท่าที่มี
เจงเจงจังจับจับตึงตึงโกเจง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 จังจำจำ
สองสายก่อความวุ่นวายไล่ตีหัวคนอื่นไปทั่ว
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
สามสายเข้ามาทำคลิป
ไม่ได้ทันเตรียมใจ ความรักของเราหายไปตอนไหน
สี่สายไฮไลท์ในโซน ห้าสายเข้ามายืนนิ่งๆเป็นชั่วโมงเหมือนหล่ออะ
คนนั้นเป็นใครกันนะใส่ใส่อะอะน่ากินน่ากิน
หกสายมากับแฟน
君の虜になってしまえばきっと
เจ็ดสายหม้อมาเพื่อหาหวานใจ แปดสายแต่งตัวไก่แต่แรงหรือเลเวลอย่างตึง
ไก่แล้วหนักกว่าพ่อมึงเหรอมึงดูสภาพตัวเองดิเหี้ยมึงมีแคร์อยู่ปะวะไอ้ควายเหี้ยคน
เฮ้ยเพื่อน มึงดูคนนี้ดิ แม่งโคตรน่ารักอ่ะ เอ่อทำไมมึงได้เดินกับเขาวะ เชี่ยแม่ง กูเจอเขาก่อนมึงอีก กูชอบเขาก่อนมึงอีก กูรักเขาก่อนมึงอีก และกูก็ทักเขาก่อนมึงอีก
เธอก็หายไป
คุยกันทุกวันแต่ฉันไม่ได้ใจเธอ แต่เขาเป็นคนที่ได้ใจเธอ แค่คุยได้เพียงไม่กี่นาทีแล้วเธอก็ทิ้งแล้วก็ไม่ได้ใหญ่ดีฉันมีสิทธิ์เป็นแค่คนที่เธอคุยกันเวลา คุยเพียงแค่เงาคุยแค่เพียงสาดน้ำตา ถ้าลอกกับเขาเธอก็เมาแล้วก็มาพอเธอดีกันกับเขาเธอก็ไปเหมือนทุกคราและฉันอ่านไม่ได้รวยหรือว่าดังมีชื่อเสียง แต่ขอสัญญาจะไม่ทำให้ชื่อเสีย คนธรรมดาขอสัญญาจะไม่ทิ้งถึงแม้ร้อยพันปัญหาขอสัญญาจะไม่หนี
그러니까 슬슬 let me come into your Give love, give love. 매일매일 자라는 사랑을 그녀에게 주는데도 받질 않으
ต่อให้ฉันจะรักเธอมากเท่าไร แต่ก็รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจ No, oh. Girl, my mood changed when you walked through the door. Before you came, it was tears on the floor. Girl, you so perfect, I think that it's worth.
อายูโอเคที่ว่าตึงยังต้องยอมให้กับผู้ชายคนนี้ สเต็ปใหม่สโคปตั้งไอวอล
มาจากไหนเนี่ย มาจากไหนมาจากไหนฮะ ดารังดารังอยู่ เปลี่ยนขวาขวา ทุกทิศ ทุกทิศทุกทิศ โอ้โห แม่ได้พักได้พออุ้ย
Why you always in the mind? Walking around acting right.
สีแรงๆนะคือยิงเข้าหัวใช้เปล่า
Keep on falling for me, I love the way it feels. I came here to drop some money, dropping all my money, drop some money. All this stuff so yummy, yeah. Yeah.
I really need you in my life. No matter what I have to do, I will wait for you.
ไอ้เหี้ย
First blood.
มึงไปไหน
เดี๋ยวค่อยดู
อันนี้อย่าโดนเยสตูใช่ไหมล่ะ กูเชื่อใจกูเพื่อน
กูเชื่อใจ
มึนตึ๊บเห็นดาวเลย โอ้ยโดนอะไรดูไม่ทัน
Double kill.
Yeah, boy.
อันนี้อย่าโดนเยสตูใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
Double kill.
Why you always in the mood? Walking around acting right.
ถูกใจให้ฟรีทำดีให้
Please don't you cry, I'm sorry. I just called sometime I'll be home soon. It won't be long, I promise.